วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่โรงเรียนธรรมศาสตร์จุฬา จังหวัดราชบุรี เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับ IoT เพื่อพัฒนาฐานแปลงเกษตรภายในโรงเรียนกัน ไปดูกันเลย ได้พาน้องๆนักเรียนทบทวนความรู้ และยังให้น้องๆลงมือปฏิบัติกับอุปกรณ์
Wow.
ได้ให้จับกลุ่มระดมความคิดเกี่ยวกับหัวข้อโครงงาน เพื่อเป็นตัวแบบในการสร้างโครงงานครั้งต่อไป